ยังไง <laughs> เอาสีม่วงยิงมาดิยิงสีม่วง <laughs> ยิงสีม่วงมา
โอ้โห ซื้อ game pass เองราคาโคตรแพง
โอ้โหไอ้น้องพลาดแล้วนี่ร้านเพนโจรับกด game pass rate 6.5 นะถูกกว่าซื้อแบบตรงๆเนี่ยเกือบ3เท่าเลยนะน้องแถมเป็น Robux แท้ด้วยนะน้องแล้วก็เขาก็มีเติม Robux แบบกลุ่มด้วยนะใครที่ไม่อยากพลาดก็กดลิงก์ใต้คำบรรยายคลิปได้เลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่ใน map Shenanigans อีกแล้วนะซึ่งช่วงนี้เนี่ยแมงเม่ากำลังระบาดเลยนี่ผมก็เห็นคอมเมนต์หลายคนบอกว่าอยากให้เล่นตัวแมลงนะแล้วตัวแมลงเป็นหนึ่งในตัวละครที่โคตรกวนตีนนะแบบเนี้ย เฮ้ยเหมือนการจะตาย เฮ้ยจิ้มไม่โดนเลยเอามาได้ตายก่อน โอ้โหตายเอาเรียบร้อยตัวขาด เฮ้ยจิ้มไม่โดนได้มันลดหลอดแค่ครึ่งเดียวเองเหรอเฮ้ยโคตรดีเนี่ยไอ้เพิ่งรู้เนี่ยทุกคน แกนี่เก็บติง่ายแล้วถ้าจิ้มไม่โดนอ่ะ ไอ้คนใกล้ตายโดนแมลงกัดแน่ โดนผึ้งต่อยอ่ะโดนกูผึ้งต่อยโอ้โห ฮาคาริด้วยมึงเก็บ stack ได้เยอะวะเนี่ย โอ้ รอให้ตายต้องรอให้ตาย โอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเผื่อใครยังไม่รู้นะทุกคนเนี่ยถ้าหากว่าเรายิงพิษใส่โดนคนเนี่ย skill 2เนี่ยตัวม่วงๆเนี่ยคือมันลด damage ศัตรูนะเฮ้ยแขนแขนแขนเฮ้ยแขนแขนกัดโดนกูกัด โดนกูแน่ฮาคาริกลางนาเขตเมื่อไหร่ โดนกูจิ้ม ถุยน้ำลายถุยน้ำลาย สรุปตัวนี้เรียกตัวอะไรดีผึ้งหรือตัวอะไรดีเฮ้ยถุยน้ำลาย <laughs> ลงถุยน้ำลาย นี่โดนกูเรียบร้อย <laughs> Air combo โอ้ยต่อยเร็วไป <laughs> อะไรแมลง3ตัวเลยใครเปิดตีโดนกูจิ้มแน่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแขนแขน ไปเอาฮาคาริก่อน เจ้าของอาณาเขตโอ้ยชื่อเรียบร้อยเจ้าของอาณาเขตโดนกูเฮ้ยเจ้าของอาณาเขตไม่เป็นไรมันได้เจ้าคนก่อน โดนกูเอาหลอดให้มึงหมดเอาหลอดให้หมด <laughs> นี่อันนี้เหมือนจะแค้นนะ <laughs> นี่ถุยเอาถุยพิษคน โดน จับหน้าเอาตาย ตายตายตาย ถุยกูถุยซ้ำ <laughs> ตัวอย่างม่วง เฮ้ย เรียบร้อย ฮาคาริฮาคาริ นี่ไงตัวฮาคาริ เฮ้ย นี่ไงเรียบร้อยจิ้มโดนจิ้มโดนจิ้มโดนตายเอ้ยอย่าไปตีอย่าไปตีเอ้ยใครไปตีมันเลย ตาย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 ฮาคาริ อ่ะเรียบร้อยแล้วเคแตกแถมตาย แค้นแค้น ไม่แค้นผมนะแค้นคนนี้แทน นี่ไง เว้ย เรียกใครโดนจิ้มไป เอาโดนจิ้มโดนจิ้มสองคนเลยเอาตายตาย เรียบร้อยนิ่งนิ่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ยม่วงตัวม่วงจัดตัวม่วงจัดช้ำแล้วช้ำ <laughs> มาแรงอะ ถุยถุยซ้ำถุยซ้ำ ต่อ เฮ้ยเปิดตีเลย ยังไง <laughs> อ๋อสีม่วงยิงมาดิยิงสีม่วง <laughs> ยิงสีม่วงมา ตายคาสีม่วง คนน่าสงสาร <laughs> โดนจิ้ม แม่เรียกแม่เรียกกรอกน้ำแล้วตรงนี้ เว้ย ว้า <laughs> จิ้มไม่โดน
Surprise, mother.
เรียบร้อยเอ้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 ยอย่าไปตีอย่าไปตีมันจะเอาตีแน่เลยตรงนี้ ตายก็ตายตาย ถุยซ้ำถุยน้ำลายเฮ้ยโคตรเกลียด ทุกคนถ้าใครไม่กดติดตามลองแมงเม่าเข้าไปจิ้มตูดนะ โอ้ยอะไร อะไรอยู่เนี่ยเอ้ยนี่มันชอบเสกมโหระกาครับทุกคน ต้องรีบไปขัดก่อนนะนี่ชอบเสกมโหระกา เฮ้ยงูเฮ้ยเฮ้ยงู ถุยถุยถุย เฮ้ยมโหระกา ไม่ไม่มันต้องเสกมโหระกาแล้วชิบหายแล้ว ไม่ต้องแมลง อุ้ยกระโดดหลบทันทุกคนนี่เจอสเต็ปจุกอ่ะเรียบร้อยโดนจิ้มมโหระกาโดนจิ้ม โอ้ no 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 อุ้ยเกือบตายเกือบตายอุ้ยเกือบตาย ต้องรีบขึ้นไปแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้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 ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ไปกินน้ำมาไปกินน้ำมาดิ เอาลงล่างลงล่างเอ้ยอย่าลงตามอย่าลงตามเอาปีนปีนมาดิเฮ้ยหมดแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย แมลงแมลงของทัพแมลง ไงจังหวะนี้เอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว กองทัพแมลงเอาตาย <laughs> หมดแล้วกาโดนเนี่ยโดน จับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ถุยถุย อย่างนี้ถุย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เอาไปคนละหนึ่งดอก <laughs> โดนจิ้มเลยไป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  ตายตายหนึ่งตายหนึ่งเรียบร้อย อันนี้เพื่อนกันเรียบร้อย <laughs> โดนอ่ะโดน air combo สองรอบ นี่ไง เฮ้ย นี่ เดี๋ยวกูใส่สารพิษเข้ามาในตัวอันนี้ ไปเลย <laughs> เปลี่ยนนักเขียนเลยเหรอวะ เปลี่ยนนักเขียนเลยเหรอ เปลี่ยนนักเขียนเลยเหรอ <laughs> หนีก็ยังโดน เฮ้ยไม่โดน <laughs> เรียบร้อย ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการภาพ กลายเป็นภาพแล้วกูจิ้มดิ <laughs> กลายเป็นภาพแล้วก็จิ้มเลย <laughs> ตายตายอะ <laughs> โคตรเกลียดเลยจับเป็นภาพแล้วก็จิ้มใส่ ตัวม่วงตาย เฮ้ยว้าวเจอเป้าหมายแล้วครับทุกคน เรียบร้อยจิ้ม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 แล้วเอ้ยเอ้ยเอาไงจังหวะนี้จังหวะนี้เอ้ยจะพอแตกเอ้ยเอ้ย โอ้โห เออเออเออเกือบตาย เราจิ้มอยากจิ้มนาวยะมันนาวยะเลือดน้อยอะร่างติ เฮ้ยนั่น เจอตัวแล้วนาวยะเฮ้ยนาวยะบิน <laughs> บินขึ้นไปด้านบนแล้ว เฮ้ย เรียบร้อยจิ้มโดนครับยังไงจังหวะนี้อ้าวกลางตะเคกลางไปเถอะกลางไม่ได้ เนี่ยใครอ่ะคนนี้เองนาวยะ เอายังไงยังไงยังไง ยังไงไงตายตาย Easy. จิ้มเสร็จนาวยะแม่งเลยโอ้ยนาวยะมันเลือดประมาณ75ไม่ก็80นะทุกคนในร่าง ulti อ่ะโอ้โห แล้ว ulti ตัวเราแม่ง damage ประมาณ80ได้ <laughs> โดนทีเดียวต้องรีบกลางอาณาเขตเลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยแขนอะแขนอะแขนแขนเอาแขน เฮ้ยแขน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  <laughs> ทุกคนแขนละแขนละ แขนเหรอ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  อุ้ย <laughs> โดนไม่ดิ เอ้ยอะไรอะไรโอ้โหกากแล้วตัวอย่าไปเล่นเลยนายะทุกคน แม่งกลายเป็นตัวที่กากที่สุดในเกมไปแล้ว
What the dog doing?
<laughs> ต่อยเบ้าเอาหัวขาดเลยหัวขาด
Hola.
จิ้มสักทีนึงจิ้มไป ยังไงอย่างนี้จะแก้ปัญหายังไงกับการโดนจิ้มครับทุกคน <laughs> ไม่เงี้ยไม่ตายตาม เรียบร้อยจิ้มโดน ตายแน่มรกาตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่เรียบร้อยโอ้โหทุกคน <laughs> กว่ามรกาจะตาย แม่งกว่าจะจิ้มโดนเอาละครับทุกคน <laughs> ผลสรุปก็คือเจ้าตัวแมลงเนี่ยมันเป็นตัว <laughs> เนี่ยหนึ่งที่โคตรป่วนเซิร์ฟนะซึ่งอัปเดตใหม่มาก็มันบินได้2รอบเนี่ยถือว่าดีมากเลยแล้วติดมันเกรียนสุดแล้วนะ <laughs> ไปจิ้มด่าคนอื่นนะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนเซิร์ฟมันคนน้อยแล้วนะก็ไว้เจอคลิปหน้าต่อไปนะ